ไปแล้วก็เอาแบบนี้แหละ
เอาเป็นกาบเนาะ
เห็นไหม
อุ้ยเหนียวแบบ
เออ
ถั่ว
เราทำข้าวต้มขนมต่อไปเราใช้อันนี้แหละมัดเอา
กล้วย แม่ใบตองเรียกสองคำ
เนี่ย อันนี้ก็เอาไว้ทำข้าวเหนียวเปียกไม่ได้
ข้าวเฮา โอ้ย
ข้าวเหนียวเปียกหรือจะซื้อเผือก
เหลืออะไรพี่เอาไว้เฮ็ดข้าวเหนียวเปียกเหลือ
ใส่เผือกเดี๋ยว
น้ำใบเตยนี่เขียวอำลำอยู่นั่น
โลละ 7
หอมหอมเลย
100ก็ซื้อ
นี่ ใส่หวานแล้วแล้วตอนนี้มกใส่เค็มอยู่ แป้งเบิดใส่เค็มน้อยๆเดียวแล้วใส่หวานเฮาเน้นใส่หวาน <laughs>
แกะสิแกะแกะให้ดู
เมื่อหาหมกบ่งาม หาหมกเบี้ยวๆเอาตัวนี้
เหมือนว่าแล้วอยากได้
ไปตองแห้งกันหมกได้ไหม
อยากได้ ต้องได้
หนูกินไม่ได้นะหนูนะ
ไม่รู้จักหลวงปู่ซะแล้ว
ใส่บักพร้าวใส่บักพร้าวนี่ใส่บักพร้าวแล้วแล้ว
เดี๋ยวกูจะบอกหลวงปู่ให้มึงขายถูกที่สุด
ใส่บักพร้าวแล้วแล้วจะหาเงินทางใดมาซื้อบ้าน3.5
เหยียบคืน
ล้านพุ่น
ไม่ถึง แม่ให้แค่ล้านกว่าไม่เกิน2 ล้านเอ้า
ฮึบ
ได้
นี่
ได้แค่นั้น
อุ้ยแป้งแบบนุ่มเลยนี่
ไม่เกินนี้
แป้งแบบนุ่มเว้อเฮ้อเฮ้อ พุ่นน่ะโอ้บ่ติดบ่ติดใบตองเด้อทา อันนั้นได้อยู่
ไม่มะพร้าวเราใส่ด้วยไงน้ำกะทิเราใส่มะพร้าว
น้ำกะทิก็ใส่คั้นใส่แป้งอะ
มันก็เลยไม่ติด
มันก็เลยบ่ติดเฮ้ย
เราไม่ได้ทาเยอะเราไม่ได้ทาเยอะ
ใบตองอีกสองคำ กล้วย
ส่งไปน้องเตยเบิ้งแน่ ส่งไปน้องเตย
ใบตองอีกสองคำ สุกแล้วขนมเฮานี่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 
นะ
นี่ซึ่งแรกซึ่งแรกใส่หวาน ซึ่งใส่เค็มอยู่พู้นหนึ่งอยู่พู้นพูนๆอยู่พู้นไปหยังล่ะหนู
ลูกทำอะไรคะลูกทำอะไรคะ
<laughs> อยาก
ลูกมาทำอะไรคะ
อยากกิน
ลูกกินไม่ได้นะลูกเป็นขนมที่ใส่มะพร้าว
ไปกินปลา ปลาสินปลาสินไป
น้องกินไม่ได้นะลูกนะเข้าใจไหมน้องกินแล้วไง
ปลาเส้นก็กินไป 10 กว่าเส้นน่ะ
น้องกินแล้วไม่ใช่เหรอลูกน้องกินแล้วใช่ไหมคะ น้องได้กินแล้วนะลูก
อื ม
น้องได้กินแล้วนะลูกนะ
ไง ใส่มะพร้าวหวานหวานหอมอร่อย อืม
ไปเฮ็ดให้ลูกให้เต้ากิน
เขาสุกแล้วเฮ้ยเขาสุกแล้วซึ่งแรกซึ่งแรก
นะ เรามีชีวิตอยู่ให้ลูกให้เขากิน
ใส่หวานใส่หวาน ใส่เค็มหนึ่งอยู่พุ่น อันนี้ ใส่ข้าวต้มใส่กล้วย
เรามีกล้วยกับมีมะพร้าวอ่อนมีถั่วดำ ถั่ว
ถั่วกับถั่วบ้านเนี่ยบ่แม่นถั่วเกษตร
บ้านเท่าเลยแหละเขาเก็บขายให้ โลเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่าเงินเขา60 บาท ขายถูกเลยเดี๋ยวจะขอซื้ออีก
อืม เหลือกล้วยอยู่สองคำใบตองบ่ทันได้
ขอซื้อแม่อ้วนกิน ไหนสองคำเหรอ เดี๋ยว
แม่น มีใบใหญ่อยู่บ่อยู่หั้น หรือสิเอาใบใหม่ นี่เอานี่ใบใหญ่พอดี
เออเนี่ย โอ้ใบตองโอ้ยเสียดายเด้
หนู หนูมานี่ โอ้ยก็เอาไว้มกอะไรวะ
ทำต้นบงต้นเบงก็ไม่ได้
ต้นบิ่งบ่ได้แล้วมันเหี่ยวแล้วต้นบิ่ง
ตัดตัดมาโชว์โอ้ยเสียดายเด้ มีเหลืออยู่บ่
เหลือแล้วเนาะผุนเต็มอยู่กอกล้วย
โอ้ยตัดขายโอ้
เสือกก้านกล้วย
แต่ไม่ว่าแกไม่ว่าไม่ให้ไปตัด
ข้าวต้มมัด
เหลือจังหากกัน
น้ำกะทิใบเตยนี่น้ำกะทิใบเตยแช่ข้าวไว้พร้อมเลย
เราจะตัดเอาไว้ในบ้านก่อนว่า
บาดเราจะใส่เราก็ใส่แบบนี้นะ
ได้ทำกลวยทำอะไรก็ทำ
เอากล้วยวางมันกล้วยเหลืออยู่สองคำนี่ถาตัดใบตองอยู่นี่
อันนี้ก็ทำกลวยมาตรงนี้หรอก
ถาดแรกแล้วแล้วนี่ถาดแรกนี่ ใส่หวานใส่หวานตัวนี้ใส่หวาน ใส่เข้มหนึ่งอยู่พุ่น โอ้เห็ดหลายใส่ซะเหลือเกิน อันนี้ข้าวต้มมัด ใบกล้วยไว้นะปอก เชือกกล้วยนี่
อันนั้นการ อันนั้น มันเหลือจากการ
เอาก้านกล้วยเลยเฮ็ด
เสียดายเด้
เหลืออยู่3 4 5ก้าน
เฮ็ดหนึ่ง
โอ้ยเอาเดี๋ยวไปเฮ็ดกล้วยก็ได้มันได้อยู่เดี๋ยวเขาตัดออกแล้วแช่ตู้เย็นไว้
มีแต่หน่อยข้างล่างใช้หน่อยเนาะ
แช่น้ำไว้
นี่จะว่ามีหน่อยข้างล่างกัน
บ่เห็น
เห็นอ่อนอยู่ตรงบ้านบ้านกูมา
หาดู
มีดเพราะว่ามีด
มีดอยู่ไหนล่ะ
โอ้
นี่ไง บอก
ค่ะ
บ่แม่นหน่อยดำนึงนี่
ไม่รู้
บ่เห็นเด้อ บ่เห็นเด้อ เฮ็ดข้าวโพดเฮ็ดข้าวโพดเฮ็ดข้าวโพดต้มว่าซั่น <laughs> ข้าวต้มมัด เฮ็ดข้าวต้มมัดคักๆก็ว่าข้าวโพดต้ม
ไปมาทีมมีได้หลาย
เออมันเห็นอยู่แถวนี้ล่ะ
ไม่ได้ทิ้งเรายังไม่ได้เก็บ ลูก
มีดน้อยๆพอไปตัดอิหยังโอ้ตัดเสือกปอนบ่
อืม
บ่ฮู้เด้อ
ใบตองไม่ได้เก็บออกไปไม่ยังใช่ไหม
ไม
ถ้ายัง่ก็อยู่นี่แหละ
ไปต่อมันจะทับกันได้จั่งใดของพ่ออยู่พี้ ของพ่อเฮ็ดอยู่พู้น
มันได้ลงว่างใช่หรอวะ
มันบ่มีบ่มีแถวนี้แล้วในละแวกนี้บ่มี
ไม่ก็ไม่รู้เนาะ เจ้าจะตัดแล้วเจ้าไว้ไหนที่กอใบเตยบอ ข่อยก็บ่ฮู้นำเจ้าเออแต่มาอยู่นี่บ่มี
อยู่นี่บ่มีเขาก็นั่งตัดอยู่นี่
ไปตัด ไปตามไม่มีหรอกหาเจ้าไม่มีหรอก
<coughs> โอ้ย หนูบ่เห่าบ่เห่า
เด็กมัน
มันก็แฮ่งอันน้อยๆเนาะมีดก็ดาย
ไม่คิดดูว่าเจ้าไปตัดแล้วเจ้าวางไว้ตรงไหนแค่นั้นแหละ
หนู
ไอ้นี่เรามันไกลหมด
แต่ว่าไม่ได้ แต่ไม่ได้ลงไว้แถวนี้แล้วมีดเจ้าไปตัดอะไร
หาเลือกแนวอันหมกตัวใดบ่งาม <laughs> นกเอเปปาด
มีดเจ้ามาตัดอีหยัง
มีดสักตัดเสือกกอกล้วย
ตัดเชือกกอกล้วยเออแสดงว่าไปกับกอกล้วยเด้อ จะเอาถิ่มกับกอเออ มันไปกับกอกล้วย
หนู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 
อ่ะ
<coughs>
กล้วยเขาว่าเจ๊ก็ปอกกล้วยอยู่
กอกล้วยที่ว่าเป็นเชือกอ่ะที่เจ้าเอาเชือกอ่ะ
มันไปมันไป ข้าวต้มข้าวต้มพี่น้องเอ้ยข้าวต้มข้าวต้ม
ถ้ามันจะไปมันจะไปกับตัวนั่นแหละ ไปกับกอกล้วย ไปเชือกกับเชือกกล้วยอ่ะ เพราะว่า
อืม แป้งแบบนุ่ม
เอาใส่กะทิจะแป้งจะนุ่มแป้งจะหอม
อืมหอมใบเตยนี่
แป้งจะนุ่มจะหอมถ้าเราใส่กะทินะ
บาน
ยังแค่นี้นะแต่ถ้าเราใส่ไข่ด้วยนี่ความนุ่มความหอมเนี่ยจะอร่อย
เบ้ย
ถ้าเราใส่ไข่
ลุงว่าลุงว่าไปแล้วว่ะ
ที่พ่อ
แป้งนี่นะ
ฉีกกอกล้วย
พุ่นเน่พุ่นเน่อีหยังสั่นด้ามดำๆนั่นแม่นบ่นั่น แม่นดูไปดูดู ไปดูดูนั่นอยู่ข้างขวดถังน้ำนั่น
ข่อยก็บ่ได้ลุกจากนี่นะข่อยก็เลยบ่ฮู้ว่าเจ้าว่างไปไส กล้วย
มาเนี่ยมา โอ้
โอ้
ลุยไปกับครุฑที่ อัปเตอร์ครุฑที่เอง กูรับเสียเสียเลยกูสดกูที่กูที่
เอาเลย เอาอีกอยู่ว่าเขาใส่เอาเลย
โอ้ยเอาว่ะ
ข้าวกินบ่จะ
หิวข้าวก็กิน
ข่อยเฮ็ดเวียกบ่ทันแล้วข่อยจะไปกินูจั่งใดหมูเขาก็อบไว้เรียบร้อย
หม หมูอยู่ในถุงนั่นแหละแจ่วปลาแดกก็อยู่ในถุงนั่น
พยายามช่วยตัวเองเวลาเขามีธุระ
เฮ็ดแล้วเบิดแล้วกับข้าวพร้อมกินอยู่เทิงโต๊ะข้าวเที่ยงนั่น หมูอบปลาร้าทรงเครื่องพู้นปลาแดกทรงเครื่องเราก็ว่าไป หมูอบไข่ต้มเออไข่ต้มก็มี
ปู่คะ
กับข้าวเจ๊แม่ก็มีแล้ว
หลวงปู่คะให้ลูกได้แล้วลูกจะกลับแต่หน้าวัดถ้ำปล่องเข้าไปเลยกราบเลยค่ะ
อู้ หวานคอเลยบัดนี้ โอ้กินหมกบางหันนี่หวานคอเลยแม่
ให้ลูก ได้ที่
อ้าย
แต่ลูกอยากได้ แต่ลูกไม่มีเงิน แต่ลูกอยากได้ที่บ้านหลังนั้น
กินน้ำล้างคอ อืม
วันเกิดลูกพอดีค่ะหลวงปู่คะ
กะทิเอ้ยบ่แม่น
13 กันยานี่วันเกิดลูกพอดี
อันนั้นแบบ
พอดีเลยให้ลูก
อันนั้นแบบหวานอ่ะบักพร้าวใส่บักพร้าวเออใส่บักพร้าวแล้วนี่เฮ้ย ห่วยตอนนี้จักโมง
ลูกได้ขายที่
50เที่ยง50ห่วยว่าจะไปเอาใส่เข็มออกก็ได้
ให้ลูกได้ขายที่เด้อค่ะหลวงปู่ค่ะลูกจะซื้อเลยค่ะแต่ไม่ได้หมดเงิน
แลนด์มาร์คนอนอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ
ล้านกว่าได้ค่ะหลวงปู่ ถ้า3 ล้านแพงไปค่ะ 3 ล้าน
อุ้ยบักถั่วบักถั่วนี่แซ่บๆเลย
3 ล้าน
กินได้เลยเพราะว่าเราต้มสุกแล้ว เราบ่มักถั่วแข็งๆเลย เราต้องเอาไปต้ม ต้มแล้วจั่งมาอันนี้เทื่อ
จะไปฝากแม่เลย
อร่อย นี่ หมอมา กะทิกับใบเตย
กับถั่ว
กับถั่วต้ม
จะหมักกะทิไว้กับไปเลยกับเกลือนิดหน่อย
เขามาไว้ใส่เกลือผสมเกลือน้อยนึง อย่าใส่หลายเลยมันเขาเข้มเลยเว้ย ถึงจะห่อแบบนี้เนี่ยก็แซ่บเด้อ
จะหวานมันน่ะมันจะมันมะพร้าวมันกะทิ
<chuckles> ก้านกล้วยนึกออกบ่เชือกก้านกล้วย
เราจะไม่มีสิ่งแปลกปลอม
แม่ฉันเน้นใหญ่ แม่ฉันเน้นอิ่มหมกเดียวอิ่ม
<laughs> กินลูกเขียวอิ่มหรอ
หมกใหญ่หมก บิ๊กบึ้ม โอ้รับสมัครคนหนวดด้วยบัดนี้เด้อ แล้วได้บัดเนื้อหมกสุดท้ายบัดนี้ยินดีด้วยตัดริบบิ้นแหน่ปิ้ว <chuckles>
แต่ยืด
น้ำชิง
เลย น้ำกะทิขวดหนึ่ง น้ำกะทิกิโลหนึ่งได้อยู่หรอ
น้ำกะทิมันก็หอมอยู่ดอก
หอมหอมมาก
ยี่ห้อนี้ก็ได้ หัวกะทิมัน
หอมหอมมากเลย
คือจั่งเห็นเส้นเออนี่ อันเชือกกล้วยมันเหี่ยลง โอ้นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่งบัดนี้ไปหาเผือกมาเด้บัดนี้
เดี๋ยวเผือกมากวนใส่เผือกต้มใส่จะเป็นข้าวเหนียวเปียก
เผือกกิโล ละเท่าใดก็อยู่ตลาด
คงจะ100นะ
70
ถ้าอยู่ที่นี่น่ะ100อยู่บิ๊กซี 140ซื้อที่ไหนก็ได้ว่าจะมันถูก
อยู่ซินี่ อยู่ตลาดโลละ80บ่
70แต่ก่อนนี่เดี๋ยวนี้คงไม่ได้อีกอะ
70 บ่ 70หัวเดียวก็ 70 บาท
ตี ยังไม่ถึงโลนะนั่น
บ่ทันฮอดโลอีกต่างหาก
ถ้าเขาขายลูกก็บอกเกิน 100หรอก
เอาไปเฮ็ดเป็นข้าวเปียก
ข้าวเหนียวเปียกใส่ถั่ว
ข้าวเหนียวเปียกเนาะอุ้ยนี่เอาเศษอันนี้ออก
ข้าวเหนียวเปียกใส่ถั่วมันจะหอมกะท
ข้าวเหนียวเปียกเนาะบาดนี้เนาะเว้ยก็จะหอมใบเตยเด้บัดนี้
ิ
คิดสภาพเนาะ เทิงกะทิเทิงใบเตยแช่ข้าวอยู่นี่ ข้าวก็ หอม ข้าวก็หอม
เราใช้วัสดุอยู่บ้านเราเองเราไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องลงทุนในต้นกล้วยก็อยู่บ้านเราปลูกไว้
ก้านกล้วย
การปลูก
ก้านกล้วย เพราะว่าฉันอยากตำบักหุ่งสับบักหุ่งป๊อกๆอยู่ในเรือน
มันน่าจะใช้ได้อยู่นะทำกล้วยแม่ว่า
เออแม่ก็ หีดไว้ซะเนาะ
ยังไม่มีเพราะว่า มันใจนั่นมันจะเหี่ยว
เอาเข้าตู้เย็นโอ้บ่แม่นจะเอาไปแช่น้ำหลังบ้าน จะเอาก้านแช่น้ำไว้อะนะ
มีอยู่ในแถวบ้านมี ในคันไกล
เจ้าไปจุ่มน้ำไว้นะเออ บ่ผิดบ่ถูกเออ พอดีอะเฮ็ดกล้วย
กล้วยทำต้นเองไม่ได้หรอ
ต้นเบงมันจะดำติ
อืม
มันผ่านมือไปมันก็จะดำเลยมันน่ะ ไลฟ์สดรอบที่สามมัน <laughs> รอบที่สามนี่กิน
มันจะได้มันจะเป็นตาบอสอะไร
รอบหนึ่งเตรียมรอบสองห่อรอบสามกินฮะ อันไหน
ทำกล้วย
กล้วยมันได้ละเนาะ กล้วยขันห้าขันแปด ไปแช่น้ำมันก็ซื่น ถ้าตัวใดเหี่ยวก็บ่เอาแค่นั้นตั่ว ใช่ไหมล่ะ ใช่เลย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ขอต้อนรับสู่บ้านแลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คนอน สำบายสุดก็แลนด์มาร์คนี่ล่ะ นอนเฝ้า เบิ่งให้เบิ่งขนมต้ม ขนมเทียนแหมบ่แม่นขนมต้ม ขนมเทียนโอ้ยขนมต้มเราเคยเฮ็ดอยู่ตัวนั้นแม่นเนาะ ต้ม ห่อแป้งแล้วเอาไปต้มมันฟูงลึงก็กินเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ยแซ่บปานหยัง <laughs> ใส่บักพร้าวแฮ่งแซ่บบัดนี้ อันนี้ขนมเทียนจ้า
ใส่ ใจ
โอ้ย เราบ่ได้เฮ็ดแต่ตอนใดรึแม่นี่
ทำช่วงข้าวประดับดินกับข้าวสาก
เฮ็ดแต่ปีก่อนแม่นบ่
ทำปีละครั้ง
ป๊าดปีก่อนก็เฮ็ดได้ปีนี้ก็อีกเทื่อหนึ่ง <laughs> เฮ้ยปีก่อนเราบ่ได้เฮ็ดขนมหมกบ่แม่นบ่
ถ้าข้าวประดับดินจะต้องทำ ทำ
เฮ็ดอยู่บ่
ทำ
อ๋อเรา นึกว่าเฮ็ดจำได้ว่าเฮ็ดแต่
ข้าวต้มก็ทำ
ข้าวต้มมัดบ่วะ อ๋อปีนี้เฮ็ดขนมเทียนนะ
ข้าวต้มมัดก็ทำต้องทำทุกปีขนมพวกนี้ถ้าลงช่วงข้าวประดับดินต้องทำ ทำให้ปู่ย่าตายายกิน
ยำยำ
แต่พ่อแต่แม่เราก็ทำแจกแม่แบ่งกันกินสมัยก่อน แต่ทุกวันนี้ก็คือว่า
เราจะไปเอาใส่เข้มลง
ผม
<laughs> บักหลา บักหลานอนอยู่นี่ได้ยินบ่ เอ้ยนี่กบเอฟเอ้
เราส่งไปให้น้องปู
ยกบเอฟเอ้ย
เราส่งไปให้น้องกินแล้วข้าวต้มก็ส่งไปขนมก็ส่งไปแม่ว่านี่ดู
โอ้ยย้าน
ไม่รู้ เอาถุงใส่แป้งเอาถุงดีๆมาใส่แป้ง แป้งนะแป้งขาวเยอะ แป้งมันไม่ใส่ไว้ติดไว้
มันแม่นจะบอกขนาดนั้น รู้จะใส่ยางเดียวกัน โอ้แม่นอีหลี เออได้อยู่เลย โอ้สุกแล้วแม่
ติดแล้วมันไม่ได้แล้ว อืมละลาย
ฮ้อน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 
คือมีหน้าเห็นเขาก็ที่แบบ
อืม
อร่อยนะ เดี๋ยวให้มันจืดเลย ไม่ได้ใส่เค็ม จานแบบนี้ก็ตักมันไม่ได้ทำข้าวต้มขนมไม่ได้ต้องอย่างนี้
มันสวยแต่มันอยู่ลางมือใช่ไหม
มันนึ่งนะหอมนะ
อืมแม่ล่ะแม่เฮ็ดจืดแม่เฮ็ดใส่จืด
เนาะไป
เพราะว่า
แบบมักเค็มเนาะ
เพราะว่ามันผสมแป้งละไปมันก็จะจืดตื่ม
อืม
แต่มันต้องกินตอนร้อนได้นี่แต่ต้องกินตอนเย็น
มักเค็ม
ตอนที่มันเย็นน่ะ มันอาจจะนัวขึ้นกว่าเก่าอยู่เดะ อันนี้มัน อันนี้มันจืดๆโอ๊ยร้อนร้อนร้อน
อืมใช่ป่ะ มันกองขึ้น
ลองซิมใส่เค็มดูพี่น้องเด้อมาเด้อ
ใช่
แลนด์มาร์คหนูกินไม่ได้เนาะ
เนาะ ไม่รีวิวอ่ะ
ร้อนคง เออ หนู หนูมานี่อย่าไปใกล้หม้อร้อนนั่นน่ะ
อร่อยอยู่นะ
มาเร็วๆมานี่มา นั่นนั่นย่างไปดีเถอะดอก ใส่เข้มใส่เข้มแล้วนะใส่เข้ม <laughs> ฮ้อน นู่นโอ้ยควันนู่นนะโอ้ยอย่าเห็นควันน้ำดี
อืมแฉะหายไปเลยอืม
หมกสวยๆก็ไปใส่บาตรติล่ะ
อืม อืม
มันจะมีอยู่
อืม
อันพันแบบ <laughs> พันแบบห่อแหนมอ่ะนะ
อืม
<laughs> อันใส่เข้มพันแบบห่อแหนมเอาแม่แกะตัวนี้มันแตกละ ใส่เข้มใส่เข้มอะนะ อุ้ย อุ้ยอุจุอิจิ
อร่อยนะใส่ห้อง
หน่อยเฮ็ดเองมันก็แซ่บแล้วเนาะ
อืม
แซ่บนำบ่วันเด้
อืม
มามาใส่เข้มใส่เข้มนี่ใส่เข้มแล้วแล้วสุกสุกแล้วนี่ แต่ถ้าได้ยกหม้อลงได้แม่
อืม
แม่จะเอาต้มในหม้อนั่นเลยบ่หรือต้มหม้อนี้
อ๋อต้องเรียนก่อน
ไปเรียนก่อนพุ่นนะ หนูมานี่แลนด์มาร์ค ไปหมุนแม่ไปเฮ็ดหยังตรงหันมานี่เร็วๆเร็ว จนนี่ก็พาบ่ได้นี่มันนี่มันนี่นี่ หึ อยากกินขนมนี่หูอยู่นี่ เห็นเฮากินน่ะนะเพิ่นก็อยากกินนำ แต่มันกินบ่ได้หนูมันมี ร้อนร้อน อุ้ยร้อนร้อนร้อน อืมหอมเลยข้าวเหนียวเลย อืม อืม
มี200,000 บาท
อืม อืมอืม อืมอืมอืม <laughs> แป้งเหลือ
แป้งเก็บไปถุงได้แป้งเลย
โกยแป้งลงถุงเลยนะหรือเธออยากทาแป้งบ่หึ ฮะแต่มาอยากทาแป้งหรือเปล่าหึทาแป้งมันเต็มถาดอยู่นี่เห็นบ่ มาเอาขยี้ถุงมันมาใส่ถุงเร็วๆ เก็บแป้งมันโกยแป้งมันเร็วๆเก็บเป็นบ่ เอาใบเตยห้องก้น
ไม่รู้อยู่แล้ว
นั่นนี่ ใบเตยลงไป ต้มก่อนบัดนี้ต้มข้าวต้มบ่ได้บาดนี้ บุ้ย ซ้ำเสียแล้ว ตอนนี้เท่าใดนี่ ตอนนี้บ่ายตอนนี้บ่าย <laughs> ตอนนี้บ่าย ตอนนี้บ่าย บ่ายพอดี ตอนนี้บ่ายแล้ว พวกมนุษย์กินหยังวะให้กินนำแหน่ก็สิว่า แลนด์มาร์คสวัสดีพี่ๆเขาหน่อยเนี่ย สวัสดีครับเดี๋ยว แลนด์มาร์คมานั่งให้กำลังใจ <laughs> จะได้เพิ่มทานเดี๋ยวจะโค้มแล้วแม่
30 31
ฮะ
31
ป้าจะถูกป้านั่นบ่
31
อืม
31
อืม เอาแป้งเนาะ ไปอบควันเทียนเนาะคืนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ยังเอามาปั่นโอ้คือสิหอมคักบัดน่ะ
เหลือหอม
อุ้ย
ดูดได้หยวดได้
แป้งอบควันเทียนอุ้ย
หอมก็หอมแสบก็แสบ
ว่าแล้วคือแล้วขึ้นฮอดขนมเปี๊ยะกันเลยทีเดียว
กินแสบเป็นแสบนะอุปกรณ์เทียนหอมกินเลยโอ้ยชื่นใจ
ตายตายเลยตายเลยอบควันเทียนตายเลยหอมเลย อันนี้บ่มีเทียนซื่อๆดอก
31อัน
โอ้ เฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วเองอยู่ตัวนั้นน่ะแม่
แล้วแต่ไม่ใช่แม่ เตรียมเครื่องมันนาน
<laughs> บักหล่าทาแป้งบ่
เตรียมเครื่องมันนานแค่นั้น
แป้งหน้านวลเลยนี่
เตรียมเครื่องมันนาน
หน่อยอันนี้เรา
แต่เตรียมให้เรามีเครื่อง
เศษมีเศษใบตองลงไปนำแม่ เอามันมา อึ๊บเออบ่มีหยังดอกสิหยิบยางซื่อๆ ขนมแล้วแล้วพี่น้อง ป้องปายดีใจนำแหน่ หนูไม่เอานะ
เหนียวนี่ค่ะอาทิตย์
ภารกิจแล้วนะ
ข้าวสารแต่ละปี
โอ้ย สิ้นขาดมาก
สารวนเลยแต่ละปี
ใบตองเหลือ เอาไปเฮ็ดกล้วยต่อมื้อ มันจะเหี่ยวบ่ แช่น้ำ อันโย อันโย อันโยพี่ๆ หรือยัง อันโยพี่ๆ ใส่หวานเฮาแล้วนะเฮ้ย ตอนนี้เฮากำลังต้มข้าวต้มเฮ้ย เอ้ย เฮาจะเก็บใบตองไปแช่น้ำไว้ มา โอ้ นี่เด้หม้อเฮา เฮาก็เอาใส่หม้อติล่ะเว้ยเฮ้ย โอ้ เฮาก็สิงงเถอะวะ หัวถ่ายมันอยู่ไสล่ะนี่ บักหล้า บักหล้า บักหล้าเอ้ย บักหล้า หล้าแลนด์มาร์ค หล้าแลนด์มาร์ค เฮาก็จะเอาใส่ คว่ำหัวลง ให้มันดูดน้ำเว้ย นี่ อายุ ไป บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆ เขาก่อน บ๊ายบาย ปิดไลฟ์แล้ว ปิดไลฟ์แล้ว ปิดไลฟ์ด้วยห่อขนมเทียน ปิดไลฟ์ด้วยห่อขนมเทียนไส้หวานเสร็จแล้วทุกคน มาเด้อ มาซิม เบ้อ มาเด้อ มาซิม มาเด้อ ปิดไลฟ์ก่อนนะ